เมื่อวานนี้
ค่ะ
คุณพิธาไปพูดกับ Daily News Talk ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ซึ่งน่าสนใจมากนะ คืออันนี้คงจะเป็นยุทธศาสตร์ไม่สู้เงียบๆแล้วอ่ะ นอกจากประเด็นที่จะต่อสู้กับศาลเอาไม่ใช่ ต่อสู้คดีในศาลรัฐธรรมนูญ โดยจะมีการแถลงคู่ขนานเลยนะฟังจากคุณชัยธวัฒน์วันที่ประชุมพรรคจำได้ไหม
ค่ะจำได้
จะไม่เงียบๆแล้ว
ค่ะ
จะมีการแถลงแบบสู้ไปแถลงไปให้ประชาชนได้รับรู้ แล้วก็จะไม่ให้เกิดการยอมรับระบบที่ก้าวไกลบอกมันไม่ปกติ จะมายุบพรรคได้อย่างไร การที่วินิจฉัยเมื่อครั้งการกระทำหลายอย่าง เป็นกรณีของการล้มล้างการปกครองที่ศาลรัฐธรรมนูญเห็น แต่ไม่ได้แปลว่ามันจะต้องยุบพรรคอัตโนมัติ
ค่ะ
อันนี้ก้าวไกลเขามองอย่างนั้น โดยที่คดีเนี่ยถ้าเราจำได้มีอะไรบ้างทบทวนกันสักนิดหนึ่งท่านผู้ชม มันก็มีตั้งแต่เรื่อง อะไรนะ แก้ไขม.112 ในสภา เอาม.112 ไปใช้รณรงค์หาเสียง คุณพิธา ไปขึ้นเวทีที่ศรีราชา ไปพูดถึงการยกเลิกม.112 ติดสติกเกอร์
ค่ะ
กรณีของสสก้าวไกลไปประกันตัวผู้ต้องหาในคดี 112 หรือคดีที่สสผู้สมัครก้าวไกลเองต้องคดี 112 ใช่ไหม
ค่ะ ใช่
อันนี้เท่าที่ประมวล ศาลรัฐธรรมนูญประมวลหลายเหตุผลแล้วมีมติว่าเป็นการล้มล้างการปกครอง
ค่ะ
นี่ ขณะที่คุณพิธา เมื่อวานนี้พูดกับเดลินิวส์ทอล์กประเด็นหนึ่ง น่าสนใจอย่างที่ว่ายังไงน้องไบร์ทไหลไล่ซิน้องไบร์ทต้องไล่
คือคุณพิธาบอกว่าเราจะชินชากับความไม่ปกติแบบนี้หรือ ก็คือมีการยุบพรรคเรื่อยๆแบบนี้หรือ มีอำนาจจากการเลือกตั้งมาเราก็พยายามจะสร้างสะพานให้ประเทศไทยไปสู่อนาคต
อืม
แต่แล้วก็ถูกยุบพรรค
อืม อืม
ต้องระมัดระวังให้ดีนะ คุณพิธาบอกโดยเฉพาะพรรคที่เป็นฝ่ายค้านอันดับหนึ่งของประเทศไทยก็คือหมายถึงพรรคก้าวไกลอะค่ะ
อืม อืม
ถ้าเกิดว่าก้าวไกลถูกยุบแล้วไม่มีคู่แข่งเลย ก็เท่ากับว่าจะเป็นรัฐบาลที่เป็นเผด็จการ
อืม อืม
คือถ้ามีอำนาจเบ็ดเสร็จก็สามารถใช้ไปในทิศทางที่เขาต้องการได้อันนี้คุณพิธาบอกว่าน่ากังวล
อืม อืม นี่คุณพิธา
ค่ะ
อย่างที่บอกไป คือน่าจับตามากว่าก้าวไกลเนี่ยตอนนี้เขาจะไม่เหมือนกับตอนแรกละ ตอนนั้นเงียบอย่างเดียวเลย ไปสู้ ข้อที่หนึ่ง คุณพิธาก็ตั้งความหวังว่าครั้งก่อนนะ ที่ศาลวินิจฉัยการกระทำต่างๆว่าเข้าข่ายล้มล้างการปกครองเนี่ย ยังเป็นกรณีคำสั่งให้หยุดการกระทำถูกไหม
ค่ะ
ครั้งนั้นคุณพิธาก็ยังบอกว่าก็ยังเปิดโอกาสให้ไต่สวน ก็แปลว่าเรียกไปไต่สวนชี้แจง คุณพิธากับคุณชัยธวัฒน์ไปจำได้ไหม ครั้งนี้คุณพิธาบอกโทษมันถึงขนาดยุบพรรค ก็หวังว่าศาลรัฐธรรมนูญ จะเปิดให้มีการไต่สวน
ค่ะ
ไม่ใช่บอกว่าเอกสารข้อมูลที่ส่งมาเพียงพอแล้ววินิจฉัยเลย ไม่คิดว่าจะเป็นอย่างนั้น ประเด็นสำคัญที่คุณพิธาบอกก็คือว่าอ่ะน้องไล่ตรงนี้ก่อนไอ้ตรงที่เกี่ยวข้องกับเรื่อง
เรื่องไต่สวนใช่ไหมคะ
ใช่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 
ค่ะคือคุณพิธาบอกว่าคดียุบพรรคเนี่ยคุยมาตลอดนะคะมีคำชี้แจงมีคำอธิบายในประเด็นที่ศาลรัฐธรรมนูญสงสัย
อืม อืม
ตั้งแต่ก่อนวันที่ 31 มกราคม
อืม
คือเจตนาของพวกเราเจตนารมณ์นะคะเจตนารมณ์ของพวกเราตั้งแต่เนื้อหาการกระทำเจตนารมณ์ของเราคือต้องการให้ประเทศไทยเป็นประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตลอดไป
อืม
ใช้สภาเป็นพื้นที่ปลอดภัย
อืม
และไม่มีใครผูกขาดความคิดอะไรได้
อืม
สิ่งที่เกิดขึ้นในวันที่ 31 มกราคมกับสิ่งที่มันอาจจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่จะถึงนี้
อืม
คุณพิธาบอกว่ากฎหมายมันคนละมาตรา
อืม
คิดว่าศาลรัฐธรรมนูญจะให้ความยุติธรรมให้โอกาสได้อธิบายให้โอกาสไต่สวนมากขึ้น
อืม
ขนาดลงโทษแค่เตือนให้หยุดเนี่ยท่านยังให้โอกาสเลย
นี่เห็นไหม
ดังนั้นถ้าจะประหารชีวิตทางการเมืองกันเนี่ยท่านก็คงให้โอกาสไต่สวน
อืม
แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งอีกอย่างหนึ่งคุณพิธาบอกนิยาม
อืม
ที่จะกล่าวหาว่าใครล้มล้างเนี่ยมันเป็นคำพูดที่รุนแรงมากนะดังนั้นมันต้องนิยามออกมาให้ชัด
เอาให้ชัด อืม อืม
ว่าคำว่าล้มล้างคืออะไรแล้วคุณพิธาก็บอกว่าสำหรับผมล้มล้างที่ชัดและไม่น่าจะต้องเถียงกันเลยเนี่ยก็คือ
อืม
1. รัฐประหารล้มล้าง
อืม
2. สมคบคิดกันกับรัฐบาลต่างชาติเพื่อประโยชน์ของต่างชาติ
อืม สาม
3. แบ่งแยกดินแดน 4. เปลี่ยนรูปแบบการปกครองซึ่งทั้ง4เรื่องนี้ไม่ต้องมานั่งเถียงกันอันนี้ล้มล้างแน่นอนค่ะ
อืม
แต่สิ่งที่ตัดสินผมและพรรคก้าวไกลว่าเป็นการล้มล้างไม่มีใครรู้มาก่อน
อืม
คุณพิธาบอกขนาดกกต.ยังไม่รู้เลยมีคนไปร้องกกต.ว่าเป็นปฏิปักษ์หรือเปล่ายังไม่รู้เลยแล้วก็บอกว่าให้หาเสียงต่อได้
อืม
ตรงนี้คำนิยามคำว่าล้มล้างแบบการล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยระบอบกษัตริย์ภายใต้รัฐธรรมนูญฉบับไทยแบบนี้
อืม
มันเพิ่งจะประกอบขึ้นเมื่อ 31 มกราคมดังนั้นตอนที่หาเสียงนี่คือมันหาเสียงตั้งแต่ก่อน 14 พฤษภาคม 66 อะค่ะ
อืม
คือมันเป็นต้นบัญญัติที่ไม่สามารถจะเอาผิดย้อนหลังได้
อืม
คือคุณพิธากำลังพูดประมาณว่าที่เราได้ทราบกันว่าคำว่าล้มล้างเนี่ยมันน่าจะเป็นแบบไหนก็คือวันที่ 31 มกราคมแต่สิ่งที่ได้หาเสียงกันไปก่อนหน้านี้ที่ถูกกล่าวหาณปัจจุบันมันคือตั้งแต่ปีที่แล้ว
อืม แล้วหลังจากวินิจฉัยก็ไม่ได้เคลื่อนไหวอะไรอีกเลย
ใช่ดังนั้นจะย้อนไปเอาผิดย้อนหลังแบบนี้มันไม่น่าจะเป็นไปได้
นี่คงจะเป็นข้อต่อสู้
ค่ะ
ถูกไหมน้องไบร์ท เนี่ยมันจะเป็นช่วงเวลาถ้าพิธาบอกก่อนหน้าก็คือประมาณ1 เดือน ไม่เกิน
ค่ะ
หลังจากนี้ศาลวินิจฉัย ความจริง คุณพิธาเนี่ยติดค้างผมอยู่ครั้งหนึ่งนะ วันที่ศาลวินิจฉัยวันนั้น บอกว่าติดธุระ
อ๋อค่ะใช่
แล้วมอบหมายหรือว่าไม่ใช่มอบหมายคุณพิธามอบหมายคุณชัยธวัฒน์ไม่ได้
คุณชัยธวัฒน์ ค่ะ
ก็ให้คุณชัยธวัฒน์มาแทน
ค่ะ
จำได้ไหม
จำได้จำได้
คุณพิธา เดี๋ยวมาคุยกันเลย มันยังไง
ค่ะ
เอาให้ชัดเลย
ค่ะ
และในฐานะที่ตอนนี้สู้แบบ จะใช้เลือดเข้าตาคงไม่ใช่นะ เพราะเจ้าตัวก็บอกนะ ไม่มีปัญหาเลยถ้าเกิดถึงเวลา จะเดินจากไปอย่างผู้ชนะ
ดีกว่าทำสัญญากับซาตาน
ฮะ คืออะไร
คือขอจากไปอย่างผู้ชนะดีกว่าทำสัญญากับซาตาน
อะไรน้องไปอธิบายซิ
คือคุณพิธาพูดแบบนี้
กับ Daily News Talk
กับ Daily News Talk ค่ะก็ไล่เลียงไปนะคะเรื่องของการเลือกตั้งที่ชนะมาอย่างใสบริสุทธิ์ไม่ได้ซื้อเสียงเลยคู่แข่งก็ยังยอมรับตรงนี้เลยเป็นการเลือกตั้งที่ประชาชนตื่นเต้นมาใช้สิทธิ์สูงสุดเป็นประวัติศาสตร์นี่ก็ภูมิใจมากแล้วดังนั้น
คือเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาคนใช้สิทธิ์สูงสุดในประวัติศาสตร์จริง
ใช่ดังนั้นเนี่ยคุณพิธาบอก
แล้วชนะเป็นอันดับหนึ่ง
แล้วคู่แข่งก็ยอมรับตรงนี้ด้วยว่าก้าวไกลชนะเป็นอันดับหนึ่งแค่นี้ก็ภูมิใจมากแล้วดังนั้นพร้อมที่จะเดินจากไปอย่างผู้ชนะดีกว่าต้องทำสัญญากับซาตาน
คืออะไร
<laughs> ค่ะ
ใครไปทำสัญญากับซาตาน บอกต่อไปไหม
ก็ถามเรื่องทฤษฎียิ่งยุบยิ่งโตติดเทอร์โบค่ะ
อ๋อ นั่นแปลว่าพูดกว้างๆเอาไว้ ภูมิใจแล้วพร้อมจะจากไปถ้าต้องจากไปอย่างผู้ชนะ ตั้งแต่ชนะการเลือกตั้งในการเลือกตั้งครั้งที่มีคนออกมาใช้สิทธิ์มากที่สุดในประวัติศาสตร์
ค่ะ
ภูมิใจแล้ว แต่ไม่พร้อมจะทำสัญญากับซาตาน
คือขอเดินจากไปอย่างผู้ชนะดีกว่าต้องทำสัญญากับซาตาน
ไม่เดียวใช่ไหม ทำสัญญาคือเดียว
ดีล
ใช่ไหม
ค่ะ
ก็ประมาณเอาต้องนึกย้อนไป ตอนนั้น พรรคก้าวไกลเนี่ย ร่วมกับ8พรรคถูกไหม
ค่ะ
ฝั่งประชาธิปไตยนะ
ค่ะ
แล้วบอกว่าได้สว ครบแล้วทีแรก แล้วตอนหลังมันไม่ได้อย่างนั้น ได้โหวตครั้งเดียว ครั้งที่สองยังไม่ทันโหวตเลยแต่เป็นประเด็นเรื่องมีการเสนอว่านับซ้ำไม่ได้โหวตเสนอชื่อซ้ำไม่ได้ ถูกไหมน้องไบร์ท
ค่ะ
ถ้าในมุมของพรรคอีกพรรคหนึ่งซึ่งเป็นคู่แข่งกันณเวลานี้แต่ตอนนั้นเหมือนกับไม่ใช่คู่แข่ง บอกว่าก็ทำให้เต็มที่แล้ว ยกมือทั้งสองครั้ง141เสียงก็เลยรู้หมดพรรคไหน ก็เลย ตอนนั้น มีความพยายามจะจับมือกับใครไหม มีไหม
เขาก็ปฏิเสธว่าไม่มี
มีไหม มีความพยายามจะไปขอคะแนนใครไหม อันนี้เราต้องวิเคราะห์กันตรงไปตรงมานะ มีไหม นึกดูซิ เหมือนโทรไปคุยนะมีนะ คุณชัยธวัฒน์แต่ปฏิเสธเราไม่ได้ชวน ใช่ไหม
ค่ะ มีกระแสข่าว
เอาเป็นว่านี่ประเด็นหนึ่งท่านผู้ชม
ค่ะ
อีกประเด็นหนึ่ง ก็ไล่เรียงอย่างที่บอกเนี่ยน้องไบร์ทสองเรื่อง
คือเรื่องที่หนึ่งเนี่ยค่ะคุณพิธาบอกว่าสมมุติว่าพรรคก้าวไกลถูกยุบอย่างเงี้ยประเด็นแรกในประเด็นย่อยในเรื่องนี้เนี่ยนะคะก็คือเราจะชินกับเรื่องแบบนี้เหรอ
อืม
ก็คือมีอำนาจจากการเลือกตั้งมาอย่างก้าวไกลมาเป็นอันดับหนึ่งอันนี้เติมนะคะ
อืม
คุณพิธาพูดว่าพยายามจะสร้างสะพานให้ประเทศไทยไปสู่อนาคตเสร็จแล้วก็ยุบพรรคอันนี้ต้องระวังให้ดีเราควรจะชินแบบนี้หรือ
อืม อืม
แล้วพอยุบเสร็จยุบก้าวไกลพรรคที่เป็นฝ่ายค้านอันดับหนึ่งของประเทศไทยก็จะกลายเป็นว่าไม่มีคู่แข่งเลย
อืม อืม
เกิดอะไรขึ้นเกิดแต่รัฐบาลเผด็จการก็คือถ้ามีอำนาจเบ็ดเสร็จก็จะสามารถใช้ไปในทิศทางที่เขาต้องการได้อันนี้น่ากังวล
อืม อืมคุณพิธาบอกน่ากังวลตรงนี้
อันนี้ประเด็นแรก เรื่องที่รัฐบาลจะไม่มีคู่แข่งเลยเพราะพรรคฝ่ายค้านอันดับหนึ่งถูกยุบไป
อืม อืม
อันนี้เป็นเรื่องน่ากังวลมันจะกลายเป็นรัฐบาลที่เป็นเผด็จการอันนี้คำพูดคุณพิธานะคะ
ไปถามพรรคนั้นเขาคงจะตอบว่า คุณตั้งใหม่ไม่ใช่เหรอ หมายถึงก็จะรวมกลุ่มกันมีความมั่นอกมั่นใจ ในการที่จะมี150กว่าที่นั่งรวมตัวกันอยู่ที่เดิมแต่จะถูกตัดสิทธิ์เป็นกรรมการบริหารชุดนั้นถ้าโดนนะ
ค่ะ
ไม่ได้แช่งนะสมมตินะครับสมมติแล้วยังไงต่ออันนี้ประเด็นหนึ่งว่ากังวลเรื่องว่าอีกข้างหนึ่ง ทำลายพรรคคู่แข่งทำให้พรรคที่เหลืออยู่พรรคใหญ่กลายเป็นเผด็จการเหรอ
ค่ะ
แล้วยังไง
ต่อมาทีนี้นักข่าวถามเรื่องทฤษฎียิ่งยุบยิ่งโตติดเทอร์โบในการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยคุณพิธายังเชื่อในทฤษฎีนี้อยู่ไหม
อืม
ตอนนี้คุณพิธามีทฤษฎีบูมเมอแรงเพิ่มมานะคะ
อืม
บูมเมอแรงขว้างไปยิ่งไกลมันยิ่งกลับมาเร็วแล้วก็กลับมาแรงด้วย
อืม อืม
กระทั่งคนที่มีอำนาจคนที่กุมปากกาไว้ก็อาจจะคิดไม่ถึงว่ามันจะเป็นแบบนั้น
แล้ว
แต่ถ้าเกิดคราวหน้าเราชนะอีกครั้งอยากจะชนะด้วยฝีมือของพวกเรา
อันนี้หมายถึงเป็นการเปรียบเปรย ทำไมไม่สู้กันในกติกา
ใช่ค่ะคืออยากจะให้อยู่ในกติกา
อืม
เดียวกันอยากจะชวนประชาชนให้สื่อสารไปถึงผู้มีอำนาจว่าให้เรากลับมาอยู่ในระบบกติกาเดียวกัน
อืม
แชร์อำนาจกันแข่งกันแล้วถ้าคราวนี้เราทำได้ดีกว่าก็คือชนะก็คือสมมุติก้าวไกลชนะเป็นนายกมาบริหารถ้าประชาชนไม่พอใจคราวหน้าคุณมีวิธีคิดที่ดีกว่าเขาก็อาจจะกลับไปเลือกคุณ
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าเราทำได้ดีสมมุติเราได้2สมัย ได้2สมัยก็คือรอบที่1 4 ปีรอบที่2ได้อีก4 ปี
เป็นนายกได้8 ปี
ค่ะ
แล้วสมัยที่3คุณธนาธรจะกลับมา
ใช่หรือถ้าทำได้ดีอีกคุณธนาธรประธานคณะก้าวหน้าตามมาอีกก็กลายเป็น3 สมัย
เพราะธนาธรตอนนี้เหลือประมาณ6 ปี
แต่ถ้าทำไม่ได้ตั้งแต่สมัยแรกก็กลับไปให้ประชาชนตัดสินมันก็คือระบบที่ถูกต้องตามทำนองคลองธรรมแบบนี้
นี่แปลว่ามองไปถึง ถ้าทำสำเร็จนี่3 สมัยเลยนะ
ค่ะ
พิธา2 สมัยธนาธรต่อเลยนะ
คือถ้ามันเป็นระบบที่ถูกต้องตามทำนองคลองธรรมแบบนี้คุณพิธาบอกก็ไม่ต้องมีอำนาจพิเศษอะไรมาทำลาย
มาวัดฝีมือกัน
ไม่ต้องมีอำนาจพิเศษใดที่จะมาเติมแต้มต่อให้กับพรรคใดพรรคหนึ่ง ให้แข่งขันกันอย่างแท้จริงซื้อใจประชาชนแบบนี้ประชาชนจะได้ประโยชน์มากที่สุดเพราะมาจากการแข่งขันที่ชอบธรรม เป็นการแข่งขันที่ไม่ใช่การชกใต้เข็มขัดไม่ใช่การแข่งขันที่ใครเข้าถึงผู้มีอำนาจได้ใกล้กว่าก็ทำลายอีกฝั่งหนึ่งได้
นี่กำลังพูดถึงใครเหรอที่เข้าถึงผู้มีอำนาจได้ใกล้กว่าแล้วมาทำลายฝั่ง นี่คิดระหว่างบรรทัด
ค่ะ
ได้ยังไงต่อ
คุณพิธาก็พูดถึงคดียุบพรรคอย่างที่เราบอกไปนั่นแหละค่ะว่าขอโอกาสได้อธิบายขอโอกาสในการไต่สวนมากขึ้นขนาดก่อนหน้านี้ลงโทษแค่เตือนให้หยุดเนี่ยท่านยังให้โอกาสเลยดังนั้นถ้าจะประหารชีวิตทางการเมืองกันก็คือจะยุบพรรคเนี่ยท่านก็คงให้โอกาสการไต่สวนแหละแล้วก็พูดถึงเรื่องนิยามคำว่าล้มล้างนั่นแหละค่ะ
นั่นแหละ ท่านผู้ชม เมื่อวานนี้ตอนเย็นตอนค่ำผมไปเดินกินอาหารแถวแถวเมเจอร์รัชโยธิน
ค่ะ
มี หลานมาจากต่างจังหวัด ก็เลยไปเจอคุณชัยวุฒิ
โอ้คุณชัยวุฒิที่เมเจอร์เหรอคะ
ฮะแล้วคุณคิดว่าจะเจอชัยวุฒิที่ไหน ไม่ได้ไปพรรคพลังประชารัฐ คุณชัยวุฒิเนี่ยเป็นอดีตรัฐมนตรีดี
ค่ะ
เป็นแกนนำพลังประชารัฐ
ค่ะ
เป็นตัวตึงในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมา
เวทีดีเบตอ่ะ
แต่ไม่ได้รับการเลือกตั้งเพราะคะแนนบัญชีรายชื่อพลังประชารัฐน้อย
ค่ะ
ไม่ไปถึงคุณชัยวุฒิ แต่ไม่รู้มีแคนดิเดตไหมถ้าพลังประชารัฐปรับไม่มีใช่ไหม
หมายถึงไงคะ
ไม่มีชื่อคุณชัยวุฒิไหม
อ๋อก็เป็นชื่อคุณไผ่ลิกไง
แล้วทำไมก็อรรถกรใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะไม่มีชื่อคุณชัยวุฒิ
ไม่เป็นไร
ค่ะ
จำได้ไหมคุณชัยวุฒิบอกอะ
ค่ะ
ว่ามันก็มีแนวโน้มเป็นอย่างนั้นนะว่าถ้าเลือกตั้งอะก้าวไกลก็มีโอกาสนะ
ถ้าเลือกวันนี้อ่ะ
แล้วทางเดียวที่หยุดก้าวไกลก็คือให้ก้าวไกลเป็นรัฐบาล เอาทำไมไม่เข้าใจเหรอ
ค่ะให้เขาลองทำดู
คือ ในมุมบางคนวิเคราะห์ว่าถ้าก้าวไกลเป็นรัฐบาลแล้วจะเห็นเลย แล้วจากนั้นจะไม่ชนะเลือกตั้ง อันนี้อีกฝั่งหนึ่งมองอย่างนั้น
ค่ะ
อันนี้เป็นการวิเคราะห์นะ ในทำนองว่า ถ้าจะหยุดหมายถึงวันนี้นะเราก็ไม่รู้อีกเพราะคุณทักษิณมาแล้วเนี่ย
ค่ะ
อีก3 ปีกว่าจะเป็นยังไงนะ
ค่ะ
สมมติเลือกตั้งมาหลายคนก็ยังเชื่อว่าก้าวไกลจะชนะ ถ้าจะหยุดก้าวไกลบางคนบอกเป็นทฤษฎีก็คือให้เป็นรัฐบาล แล้วทำงานดู แล้วเชื่อว่านั่นแหละจะเป็นจุดเปลี่ยน ทฤษฎีนี้ก็เป็นการสบประมาทพอสมควรนะ ว่าผลจะเป็นยังไงอ่ะ